ในเรื่องของการดูแลพวกตัวสื่อนะเอาจริงๆคือการสื่อสารเราไม่ชัด ลูกค้าเข้ามาหน้าเพจก็จะเจอกับอะไรก็ไม่รู้ ลูกค้าต้องทักมาถามขอเมนูหน่อยที่ร้านมีอะไรบ้าง เปิดกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะต้องตอบคำถามลูกค้าเยอะมากๆครับพี่เชื่อในความเป็นมืออาชีพของทีมหยุดนิ้วครับเจ้าของทีมเนี่ยทำมาหลายธุรกิจเวลาคุยกันมันเข้าใจ คุยกันแล้วมันเหมือนผีเห็นผีอ่ะเหมือนแบบเขาเข้าใจเราเลย ว่าเราจะเอาแบบนี้นะ ไม่ต้องคุยเยอะไม่ต้องแก้งานเยอะเต็มที่ถ้าจะต้องแก้คือแก้ครั้งเดียวคือจบแล้ว พี่เป็นคนไม่เก่งกราฟิก ไม่เก่งเรื่องดีไซน์อะไรอย่างนี้เลย พอได้น้องมาช่วยตรงเนี้ยพี่ถือว่าสบายใจเหมือนเขาเห็นภาพในหัวพี่ จริงๆ ถ้าทำเองได้ดีก็คงอยากทำเองแต่ว่าร้านอ่ะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องไปบริหารอย่างพี่เนี่ยเป็นคนที่เน้นเรื่องบริหารหลังบ้านบวกตัวเลขพี่ก็จะโฟกัสตรงนั้น ถ้าให้พี่ต้องมานั่งถ่ายภาพทำคอนเทนต์โอ้โห เอาตรงๆนะ ก็จะทำได้ไม่ดีเท่ากับให้ทางทีมหยุดนิ้วทำด้วย นอกจากทีมหยุดนิ้วมีความเป็นมืออาชีพแล้วอะร้านเราก็ดูมีความเป็นมืออาชีพไปด้วย ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาดูโซเชียลมีเดียของเราในทุกช่องทาง หรือว่ากราฟิกอื่นๆที่เราให้ทางทีมหยุดนิ้วทำเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการที่ให้ลูกค้าเขาเลือกใช้บริการเรามาก สิ่งที่ต้องปรับปรุงหรอช่วยแบบลดราคาให้พี่หน่อยได้ไหม <laughs> อันนี้หยอกเล่นนะครับ จริงๆแล้วทีม support ดีมาก หลายครั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะถามใครเราก็ปรึกษาทีมไปด้วยในตัว มันเหมือนยิ่งส่งเสริมกันน่ะ